เราเผลอทำพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะ คุณแม่ก็อาจจะต้องลดพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยประคับประคองในช่วงที่ลูกเริ่มที่จะจำหน้าพ่อแม่ได้ แล้วก็กลัวคนแปลกหน้า สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ ลูกที่อายุ 6 เดือนไปแล้วนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าทำไมลูกถึงกลัวคนแปลกหน้านะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าการที่ลูกมีพัฒนาการปกติตามวัยนะคะ พอ 6 เดือนเนี่ยลูกจะจำหน้าแม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก หรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวที่อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันบ่อยๆนะคะ เวลาที่มาหาเขาเนี่ยเขาก็จะจำไม่ได้นะคะ ก็จะทำเสมือนว่าคนนี้เป็นคนแปลกหน้า เขาก็จะเกิดอาการร้องหรือว่ากลัวได้นะคะ ทีนี้คุณแม่ก็อาจจะต้องกลับไปดูนะคะว่า สาเหตุอื่นๆที่อาจจะส่งเสริมให้ลูกกลัวมากขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ เราเผลอทำพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ามีนะคะ คุณแม่ก็อาจจะต้องลดพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยประคับประคองในช่วงที่ลูกเริ่มที่จะจำหน้าพ่อแม่ได้ แล้วก็กลัวคนแปลกหน้าเนี่ยให้หายเร็วขึ้นนะคะ พฤติกรรมดังกล่าวที่ว่าที่ไม่ควรทำนะคะ ก็คืออันที่1นะคะ การขู่ลูกนะคะ บางคนเนี่ยชอบขู่นะคะว่าเดี๋ยวผีมาเดี๋ยวตุ๊กแกมาอะไรอย่างเงี้ยนะลูกก็จะกลัวนะคะงั้นถ้าคุณขู่ลูกนะคะ ต้องหยุดพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ อันที่2ก็คือเราแสดงท่าทางตกใจนะวิตกกังวลมากเกินไป เวลาที่มีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้ๆ เราแสดงออกเยอะเกินไป ลูกก็จะจำได้นะว่าอย่างเงี้ยคือไม่ปลอดภัยตามสัญชาตญาณของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้นะคุณแม่ก็ต้องลดลงนะคะ และอันที่3นะคะ การที่คุณปล่อยลูกร้องนะคะ ไม่ได้ตอบสนองความต้องการของลูกอย่างสม่ำเสมอนะคะทำให้ลูกรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจไม่มั่นคงในตัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะทำให้เขาเกิดความกลัววิตกกังวลได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีพฤติกรรม ดังกล่าว 3 ข้อนี้นะคะ ต้องลดลงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อปก็ฝากไว้นะคะ ว่าการกลัวคนแปลกหน้านะคะ 1 เป็นพฤติกรรมปกติตามวัยนะคะ ให้คุณสังเกตถ้าคุณมีพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้ให้พยายามลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ขู่ลูกนะคะ การวิตกกังวลจนเกินไปเวลาที่ลูกอยู่ใกล้คนแปลกหน้า หรือว่าการที่คุณไม่ตอบสนองต่อความต้องการของเขาอย่างเหมาะสมทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวพ่อแม่สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ลาไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ วิธีแก้ไขเมื่อลูก